วันนี้มาดูกระดาษทรายวงกลม ห้า นิ้ว แบบแรกเป็นแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคย จะเป็นแบบผ้าทรายแบบทึบ มีรูไว้ดูดฝุ่นก็คือกลมๆเนี้ยแปดรู ตัวนี้แบบเมชก็คือตาข่ายเนาะผ้าที่ลมทะลุผ่านได้ ด้านหลังเป็นสักหลาดเหมือนกันนะที่เอาไว้แปะกับตีนตุ๊กแกของตัวเครื่อง แล้วก็มีหลายเบอร์เหมือนกัน แต่ความต่างก็คือตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็นเมชเนาะลมทะลุผ่านได้แปลว่าแบบเนี้ยระบบดูดฝุ่นสามารถดูดได้จากทั่วแผ่นเลย เริ่มที่แบบผ้าทึบก่อนเลย อ่ะขัดเสร็จแล้วเนาะ ประสิทธิภาพในการขัดเนี่ยไม่ไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องการเก็บฝุ่นเนี่ยมันก็จะยังมีฝุ่นที่สัมผัสได้เนาะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แบบตาข่าย อ่ะ ไปลุย คราวนี้แบบเมชเนาะ ฝุ่นเหลือ น้อยมากแทบจะไม่มีเลย ข้อเสียอย่างหนึ่งของกระดาษทรายแบบเมชที่มีมากกว่ากระดาษทรายแบบแผ่นทึบก็คือตอนนี้มันยังหาซื้อทั่วไปไม่ได้ ยังต้องสั่งออนไลน์อยู่แล้วก็ส่วนมากจะเป็นร้านที่ต่างประเทศเนาะเดี๋ยวใครสนใจผมให้ลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอ